Hmm?
Not much, right?
Yeah, so.
รดน้ำดอกกุหลาบกันค่ะ เพิ่งปลูกเมื่อวานนี้ ก็จะมีผู้ช่วย อาดอกไม้สวยๆ นี่นะคะเพื่อนๆ ดอกสีชมพู เพิ่งปลูกเมื่อวานนะคะ กุหลาบสีชมพูเพิ่งปลูกเมื่อวาน ต้องรดน้ำไปก่อนค่ะเพื่อนๆ ฝนไม่ตกนะคะ ฝนไม่ตกรดน้ำไปก่อน Why?
Hmm?
Not much water. อันนี้เป็นสีเหลืองนะคะเพื่อนๆ ดอกตูมสีเหลืองนะคะ ดอกตูมกลางสีเหลือง น่าจะอีกสองสามวันถึงจะบานค่ะเพื่อนๆ ส่วนสีชมพูซื้อมาก็บานแล้วเนาะ สีส้มก็สวยนะคะเพื่อนๆ น้ำไม่ค่อยไหลไม่รู้เป็นเพราะอะไร แฟนไปดูน้ำให้อยู่ น้ำไม่ไหล มอมอ What happened? Yeah.
Now?
Yeah, it's okay now. น้ำไหลน้อยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสีส้มค่ะ สีส้มดอกจะเล็กนะคะ เป็นกุหลาบหลายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ ชื่อพันธุ์พัดไม่ทราบแต่ว่าอันเนี้ยดอกเยอะอยู่ แต่เป็นดอกเล็กๆค่ะ ดอกเยอะอยู่แต่ดอกเล็ก ตูมหลายดอกเลย วันสองวันนี้ต้องรดน้ำไปก่อนค่ะเพื่อนๆ รอลุ้นดอกนี้ดอกใหญ่ค่ะ แต่เป็นสีเหลือง Don't want more, right? อันนี้เป็นต้นริปส์นะคะ เป็นผลไม้นะคะ How many months for we can eat it?
Hmm?
How many months for can eat it, right? Too small.
Oh, yeah, maybe in um, start of August.
Oh, really? Before winter again?
Yeah.
โอ้แฟนบอกว่าประมาณสามเดือนถึงจะได้กินลูกมันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้มันลูกมันยังเล็กมากๆเลย ต้นนี้เพิ่งซื้อมาเมื่อวานและปลูกมาเมื่อวานนะคะเพื่อนๆ ลูกก็ติดมาด้วยนะคะ แฟนบอกว่านานเหมือนกันกว่าลูกมันจะโตกว่า มันจะกินได้ โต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 นะคะ แฟนหัวเราะนะคะเพื่อนๆ ต้นริส ต้นริปส์เป็นผลไม้ของประเทศนอร์เวย์นะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวหวานคล้ายๆสตรอเบอรี่เนาะ แฟนบอกตลกจังเลยเนาะ คุยกับต้นไม้ <laughs> คุยกับต้นไม้ Finish, darling.